แค่ผมก็ได้เสียงดังเลยนะ โอ้โห
ยังไม่แหวกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ดันไป50นี่แหละ4 เมตรนะ4 เมตร เมื่อกี้วางเมื่อกี้ทดสอบดูว่าทำได้ทุกคนไหมแต่เวลาจริงนะ เวลาจริง เมื่อกี้ทดสอบ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ เวลาเรายกนะครับเวลาเรายกต่อไปนะครับเซตต่อไปนะครับยกสูงนะครับยกเข่าสูง นะครับยกเข่าสูง นะครับยกเข่าสูงเวลาเราทำปลายเท้าลงก่อนนะครับเวลาลงไปเท้าลงก่อน นะครับ เราลงไปเท้าลงก่อนยกเข่าสูงเป็นมือ
ปั่นแขนปกติปั่นแขนกับขาไปพร้อมกันเนี่ย
สัญญาณสัญญาณ อธิบายให้ดูทำให้ดูแล้วต้องยกเข่าสูงนะ เอาเช็คให้เช็คหนึ่งนะ
ขวาขวาก่อนขวาก่อนพร้อมเริ่ม 1 2 3 4 5 6เสีย ยังหาอยู่กับที่เราไม่ต้องเดินก้าวมาหาผมครับ สองหกสองหก เอา 22 เท่าไรแล้วเท่าไรแล้ว เอา เอกเอาละ เจ็ด
โอ้โห3 9 5 7 อะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ตอนที่50
จำตลอดเลยนะสุดท้าย ผมแต่เห็นบางคน มีแรงอย่างนี้แหละ ไม่รู้เป็นเดียว ไม่รู้เป็นอะไรเลย